คือซื้อประมาณสี่ห้าร้อยใช่ไหมแต่กินไปประมาณเจ็ดร้อย
ท่านชอบชอบพูดเรื่องจริงอยู่แน่นอนคือมะม่วงเบาจิ้มกับอะไรมันกุ้ง กินแล้วมันเลิกไม่ได้ร้อยตำเบื่อ ไม่ไปเลยอยู่ตรงนี้ ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทย ผมคิดว่าพวกเราคงรู้จักเขาดีอยู่แล้วนะครับ กระทรวงที่ มีท่านหัวหน้าพรรคท่านรองแล้วก็ได้ซื้อกลับไปบ้านก็หลายกิโลก็ ตอบไม่ถูก
รัฐมนตรีมาถึงที่กลุ่มอนุรักษ์ต้นน้ำและป่าชายเลนสองครั้ง ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของกลุ่มนะครับ
ในพื้นที่ของเรา นะฮะสิ่งเหล่านี้เยาวชนเราต้องช่วยกันดูแลซึ่งผมก็เป็นขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อับดุลบาซิมบาซิอับดุลบาซิมเป็นสส ปัตตานีเขตสองนะครับคนนี้ณัฐชนนศรีก่อเกื้อเป็นสส อ๋อฝากดูแล บาซิ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสาม นะครับกล้องนี้นะครับ
แล้วก็เรามาสกัดด้วยน้ำร้อนที่ว่าเราต้มน้ำร้อนไม่เกินแปดสิบองศาเราต้องวัดองศาแล้วแล้วก็หมายว่าถ้าอยู่ในห้าง
ถ้าเอามาตั้งอุณหภูมิหนีบให้น้ำน้ำมันย้อยลงมาหรือมันไหลลงมา
ก็คือหลายวิธีค่ะมีหลายวิธี
ละห้าสิบเอามาหกขวดสามร้อย อันนี้เอามา ห้าขวด
คือซื้อประมาณสี่ห้าร้อยใช่ไหมแต่กินไปประมาณเจ็ดร้อย
โอเค
ท่านรัฐมนตรีซื้อกะปิไปฝากใครครับ
ครับ
ซื้อกะปิไปฝากใครครับ
กลับไปกินที่บ้านที่กรุงเทพครับ
อ๋อนึกว่าไปฝากภรรยานะ
อ๋อ ท่านชอบชอบพูดเรื่องจริงอยู่เรื่องใช่ไหมนะ
แน่นอน
อืมแต่ว่า แน่นอนคือมะม่วงเบาจิ้มกับอะไรมันกุ้ง สุดยอดที่สุดละ ก็ เชิญชวนมากิน
ครับ
มันกุ้งปากบางเอ้ยของควายอร่อยกะ กะ
กินเลย
กินแล้วมันเลิกไม่ได้ร้อยตำเบื่อ ไม่ไปเลยอยู่ตรงนี้ เนาะอยู่ตรงนี้แล้วไม่ไปแล้ว โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้มีหน้าทำหน้ากันเนี่ย หน้าผม
สวยขึ้นใช่จำไม่ได้ยัง
ใช่ที่นี่ขึ้นชื่อค่ะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ของคนจะดีไปแล้วยัง ยังยังนี่ค่ะของคนจะดีค่ะ